โอ้ย อายขึ้นทุนๆ เนื้อแน่นๆ เลย เป็นตัวแล้ว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้ครับผม หลังจากเลิกงานยามเย็นมา จารย์สุขจะได้มีเมนูเด็ดนะครับวันนี้ ปลากดพี่น้องนี่ โอ้โห ปลากดตัวกำลังงามเลย เดี๋ยวจารย์สุขจะหมกหม้อครับ หรือบ้านจารย์สุขเรียกว่าเอาะ เอาะปลานะครับผม นี่ปลาตัวกำลังงามเลยนะครับ เนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวมาเฮ็ดกินแซ่บๆ เนาะ ตัวไซส์กำลังดีเลยครับผม อ่ะ เดี๋ยวจารย์สุขจะแนะนำเครื่องเคียงครับ มีข่าตะไคร้เนาะ มีข่าตะไคร้ จารย์สุขจะตำนะครับผม เนี่ยข่าตะไคร้ หอมแดงนะครับผม นี่หอมแดง เดี๋ยวขออนุญาตตำเครื่องเคียงก่อน หอมแดงนะครับ ใบมะกรูดนะครับ ตำให้มันมีกลิ่นหอมเนาะ แล้วก็พริกแห้งนะครับ พริกแห้ง พริกสดนะครับ พริกสดหน่อย พริกสด เห็นประมาณนี้นะครับ นี่พี่น้อง ปุ๊บ ตะไคร้ใส่ไป นี่ รากผักชีพี่น้อง รากผักชีอย่าทิ้งนะ เนี่ย ใส่ไปนะครับ อ่ะ โขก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 เลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมารับชมอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวให้มันละเอียดดีก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตโขลกก่อนนะครับผม นี่ครับ ข้าวเหนียวร้อนๆ เลยครับ กินกับไอ้หมกปลากดเนาะ หมกหม้อปลากดจารย์สุข โอ้โห ฟึบฟึบฟึบเลยอ่ะ นี่พี่น้อง สับไว้เรียบร้อยแล้วครับผม นี่กำลังดีแล้วครับนี่ พริกแกงที่จารย์สุขก็ตำไว้เรียบร้อยแล้ว เนี่ยเนาะ ผักก็เตรียมพร้อมมา เดี๋ยววันนี้เมนูเด็ดแน่นอนครับผม นี่กับข้าวเหนียวร้อนๆ เนาะ โอเคครับผม แซ่บๆ นำกันครับผม หม้อเลยนี่ครับ เทปลาใส่หม้อ ในทีนี้นะครับผม เนี่ย เครื่องเคียงที่ตำ ใส่เลย ใส่ลงไปเลยครับ เครื่องเคียง ชูรสครับ ชูรส ชูรสใส่ไปนะครับผม ขาดไม่ได้น้ำปลาร้าทุกท่าน น้ำปลาร้านะครับ น้ำปลาร้า รสดีนิดนึงทุกท่าน รสดี ใส่ไปอย่างละหน่อยนะครับทุกท่าน น้ำปลา หยอดนิดหน่อยก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมา เพิ่มอีกนะครับผม ครับผม คนให้เข้ากันเลยนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากที่เรา คลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อยเนาะพี่น้อง เราก็จะติดตั้งเตาเลยนะครับ น้ำเราค่อยหยอดนะครับ เดี๋ยวจารย์สุขขอติดตั้งเตาก่อน นะครับ ติดตั้งเตา ปิดฝาไว้ครับผม ติดตั้งเตาไว้ปิดฝาไว้ก่อนปิดฝาไว้ โอเคเดี๋ยวไปรับชมดูด้วยกันอีกทีหนึ่งครับผม นี่นะครับเดี๋ยวจารย์สุขจะเทน้ำ ล้างครกลงไป นี่ครับ ปิดฝาไว้เลยนะครับผมทุกท่าน ปิดฝาไว้เลยครับผมปึ๊บน้ำไม่ต้องเยอะนะครับน้ำ นิดเดียวนะครับผมประมาณ2แก้วนะครับโอเคครับผม โอ้ยอายขึ้นทุนๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวปิดไว้สักครู่ก่อนครับผม เดี๋ยว ให้ปลาของเฮาสุกดีค่อย ใส่ผักลงไปครับผม นี่ครับเดี๋ยวปิดไปก่อน นี่ครับผมวิดีโอคอล ทุกวันนี้ทันสมัยแล้วครับทุกวันนี้นี่ครับ เห็นหน้าเห็นตากันนะครับผม วิดีโอคอลทางวงไอทางบ้านก็ เจอนะครับผม นะครับผม เนี่ยวิดีโอคอลเด็กๆไปไหนกันหมดแล้วครับเด็กๆนี่ครับผมนี่โอ้โหคนนี้ทำอะไรเนี่ย
ระวังทรงผมพังคุ้ณนาย
โอ ยไปทำทรงผมมาใช้ไรกว่าเดิม ใช้ไรกว่าเดิมครับทรงผมคนนี้นะครับผม
นางไม่ว่างเลยงานจ่อคิวตลอด
โอเคครับผมทันสมัยมากเลยครับทุกวันนี้นะครับ เห็นหน้าเห็นตานะครับพรุ่งนี้นางไปรำครับผมน้องไปนะครับผมนี่ลูกโดด
แปลว่า
ใส่ลูกโดดลงไปนะครับผม ผัก แล้วทีนี้ก็ หอมผักชี และก็ผักอีโตแมงลักนะครับผมพี่น้อง นี่ครับ ขออนุญาตคนก่อนนะครับ ทุกท่าน คนแรงไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวเนื้อปลาจะ เปื่อยเนาะ นี่ครับ คนแรงไม่ได้พี่น้อง ครับ
รู้มันเละ
เละป่ะเฮ้ย
เอาหน้ากับย่าก่อนเดี๋ยวแม่โอนไป
ไปเลยครับ
แพ้ แค่นี้แหละแล้วแม่ถ่ายคลิปให้พ่อก่อน เนี่ยเดี๋ยวแม่ค่อยโทรหา โอเคนะ
มากินข้าวกับจารย์สุขครับผมเด็ดๆเลยครับผม มาครับผมมากินข้าวกับจารย์สุขครับสับเสร็จเรียบร้อย หมกหม้อปลากด นี่พี่น้อง เนื้อสวยๆเลยพี่น้อง มาลงมือกันเลย มีส้มลูกหนึ่ง นี่โอ้โห เนื้อแน่นๆเลย สุดยอดแล้ว มีลูกโดดด้วย ลูกโดด เนื้อแน่นดี สมุนไพรเรา ใครยังไม่ได้ทานข้าวเย็นกินข้าวเย็นมากินกับจารย์สุขเด้อพี่น้อง รสชาติสุดยอดเลยครับผม อร่อยอร่อยอร่อยพี่น้อง หมกหม้อปลากด อยากมา หลายวันเลยครับผม วันนี้สมใจอยากละ จัดไปเด็ดๆ เนื้อเน้นๆเลย จำก่อน น้อง ปลากด ก้างใหญ่ๆหน่อย รสชาติอร่อยนัวลึก เป็นตัวแล้ว แซ่บเลยคนเดียวเลย โอเคครับผมจารย์สุขก็จะขอฝากคลิปเพียงเท่านี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้จารย์สุขเลยครับผมคลิปนี้จารย์สุขต้องขอกล่าวว่า สวัสดีครับ